สวัสดีครับ พบกับผมอั้มท่าตะโกนะครับ วันนี้ผมจะมาตอบคำถามสำหรับหลายๆคอมเมนต์นะครับ ที่ถามในไลฟ์สดบ้างนะครับ ถามในช่อง YouTube บ้างนะครับว่านะครับการเก็บสะสมเนี่ยเพื่ออะไรนะครับ มันก็มีหลายอย่างด้วยกัน แต่วันนี้นะครับผมจะพูดในแนวทางของนักสะสมเก็บแบบลงทุนนะครับ ผมจะแยกย่อยให้พี่ๆนะครับ ไว้ทั้งหมด สิบ ข้อแบบละเอียดละเอียดเลยแล้วกันนะครับ เป็นข้อมูลไว้ให้พี่ๆพิจารณากันต่อไปนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราต้องรู้ว่าเรานั้นชื่นชอบสายไหนนะครับ อย่างผมนั้นนะครับ ผมเล่นมีดหมอหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ผมเก็บมีดหมอหลวงพ่อพัฒน์ซื้อขายมีดหมอหลวงพ่อพัฒน์นะครับ มีดหมอหลวงพ่อพัฒน์เป็นลูกศิษย์ของใครสายไหนนะครับ รุ่นครูบาอาจารย์มีการเล่นหากันมายังไง ก็คือหลวงพ่อเดิมนะครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพซึ่งเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ ซึ่งสายวิชานั้นก็ผ่านมาทางหลวงปู่เทศนะครับ ซึ่งเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ หลวงพ่อเดิมได้ร่ำเรียนโดยตรงนะครับ มีสตอรี่ชัดเจนนะครับ ข้อมูลพวกนี้เราสามารถหาในช่อง YouTube ได้นะครับ ก็เป็นข้อมูลที่เราเอามาไว้พินิจพิจารณาอันดับแรกนะครับ แล้วเราต้องรู้จักนะครับว่าครูบาอาจารย์ท่านนี้นะครับปฏิบัติตนเป็นยังไงนะครับ เก่งจริงไหมนะครับ ท่านเป็นพระที่ได้ร่ำเรียนมาไหมนะครับ รวมไปถึงประสบการณ์ที่เรานะครับจะได้พบเจอนะครับลำดับต่อมานะครับ ข้อที่สองนะครับ ก็จะพูดถึง ยุคการจัดสร้างนะครับปีลึกนะครับ หรือว่ายุคใหม่ยุคเก่านะครับ มีดหมอเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ ของเก่านะครับ ก็จะมีจำนวนการจัดสร้างที่น้อย แล้วก็นะครับ มีเอกลักษณ์อย่างไรนะครับ มีดก็จะแบ่งเป็นยุคเก่ายุคใหม่ นะครับ หรือว่ามีดวาระนะครับ แล้วก็มีดวาระปกติ มีดวาระพิเศษนะครับ หรือว่าเขาเรียกว่ามีดวาระเนี่ยนะครับ ก็คือมีดที่มีจำนวนการจัดสร้างชัดเจนนะครับ ก็จะมีตัวเลข run number มีโค้ดซึ่งเป็นเอกลักษณ์นะครับ ส่วนมีดวาระปกตินะครับ จะมีเอกลักษณ์เด่นๆเลยนะครับ เริ่มต่อโค้ดตั้งแต่ปี หกสิบ แต่ก่อนหน้านั้นก็จะมีการจัดสร้างมาเหมือนกันนะครับ ก็จะมีวิธีดูเช่นเดียวกัน นะครับ แต่ถ้าเริ่มจากปี หกสิบ จะเริ่มมีโค้ดเป็นโค้ดตัวพระ แล้วก็โค้ดลายเซ็นนะครับ แล้วก็โค้ดเป็นปีตามอายุหลวงปู่นะครับ ลายเซ็นนะครับ ปี หกเจ็ด หกแปด นะครับ หกเก้า แล้วก็พัดหนึ่งร้อย พัดหนึ่งร้อยหนึ่ง และสุดท้ายเลยก่อนที่หลวงปู่จะมรณภาพคือพัดหกหก อันนี้คือมีดที่เราสามารถ เก็บได้นะ ส่วนลำดับที่สามนะครับ เราลงลึกเรื่องมีดนี้นะครับ มีวาระการจัดสร้างเนี่ยสร้างเพื่ออะไรนะครับนำเงินไปทำอะไร รุ่นนี้จัดสร้างในวาระไตรมาส ปลุกเสกในไตรมาส ปลุกเสกเสาห้า ปลุกเสกคืนจันทร์วันเพ็ญนะครับ หรือว่านะครับนำเพื่อไปสร้างหอระฆัง นำเพื่อไปสร้างศาลานะครับ มีดพวกนี้จะมีผลต่อการสะสมนะครับ เพราะเรามุ่งเน้นนะครับในการลงทุน ลำดับที่สี่นะครับก็คือ จำนวนการจัดสร้างนะครับ ว่ามีดรุ่นนี้จำนวนการจัดสร้างเท่าไหร่ นะครับตัวเลขเป็นเลขอะไรนะครับถ้าเป็นอย่างเลขนิยมนะครับพวกเลขน้อยเลขตัวเดียวเลขเก้าเลขหนึ่งหกแปดเลขวันเกิดหลวงปู่นะครับพวกนี้ก็จะมีผลต่อการเก็บสะสมเช่นเดียวกันนะครับบางครั้งเนี่ยมีดแท้มีดสวยเราหาได้แต่มีดเลขสวยนะครับมันไม่ได้มีจำนวนการเพิ่มนะครับข้อห้านะครับข้อนี้เป็นจุดที่หลายๆท่านมักจะตัดสินใจด้วยอารมณ์นะครับหนึ่งเลยนะครับจะเป็นทางด้านความสวยงามนะครับมองไปแวบแรกนะครับคือสวยเลยนะครับเห็นเป็นลายพญานาคนะครับเป็นลายมังกรเป็นลายหน้าเกี้ยวลายยันครู นะครับลายยันต่างๆนี่สวยเลยงานช่างคนนี้นะครับตอกเป็นยังไงคมลึกไหมสวยไหมนะครับ ข้อนี้นะครับเป็นจุดที่เราสามารถจ่ายเงินได้ง่ายมากเลยนะครับส่วนข้อที่หกนะครับ ข้อนี้นะครับเป็นข้อที่เราจะต้องศึกษาจากข้อที่ผ่านมาทั้งหมดแล้วนะครับไตร่ตรองมาทั้งหมดแล้วเราจะมาถึงข้อที่หกก็คือ ข้อที่เราจะต้องลงลึกไปทางด้านมวลสารพิธีนะครับอย่างเช่นรุ่นนี้ มวลสารเขามีอะไรบ้างพญาเหล็กอาถรรพ์พญาเหล็กมงคล นะครับรวมไปถึงผงต่างๆเช่นผงว่านเสน่ห์จันขาวนะครับเกศาชั้นหมากตามตำรานะครับรวมไปถึงไม้ที่ใช้เป็นไม้คูณไตพายไม้ขนุนอะไรพวกนี้และด้ามงานะครับอันนี้ก็เป็น วัสดุที่ทำให้เพิ่มมูลค่านะครับแล้วก็จำนวนการจัดสร้างน้อยเช่นแหมเงินแหมสามกษัตริย์แหมทองคำอะไรแบบนี้นะครับจุดนี้ก็ขาดไม่ได้เลยส่วนข้อที่เจ็ดนะครับเราก็ต้องคำนึงถึงนะครับความเดิมนะครับความเดิมของวัตถุมงคลชิ้นนั้นนะครับการเล่นนะครับหาของเก่าของสะสมเนี่ยนะครับหนึ่งเลยต้องเดิม นะครับเดิมเนี่ยคืออะไรครับไม่มีการเปลี่ยนแหมไม่มีการนำไปล้างน้ำล้างน้ำยานะครับหรือว่าไปทำให้งาเก่านะครับหรือว่าไปการเปลี่ยนฝัก นะครับรวมถึงการบุบสลายอะไรต่างๆนะครับจุดนี้สำคัญมากและพิเศษขึ้นมานะครับรอยจานนะครับนี่จุดนี้สำคัญมีผลต่อราคาในอนาคตแน่นอนรอยจานแท้รอยจานไม่เดิมอะไรพวกนี้นะครับสำคัญมากครับข้อที่แปดนะครับข้อนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมเคยบอกพี่ๆมาบ่อยๆนะครับหรือว่าพี่ที่ติดตามมาจะรู้ดีว่าเรื่องกระแสเนี่ยนะครับเราไม่ต้องไปเน้นมากแต่ขาดไม่ได้นะครับเราต้องดูว่ากระแสณตอนนี้นะครับมีดแบบไหนที่ได้รับความนิยมนะครับว่าการซื้อขายนะครับพ่อค้าคนนั้นขายเป็นยังไงนะครับลงปุ๊บมีคนปิดไหม นะครับเนี่ยเรื่องกระแสนะครับเราต้องติดตามเช่นเดียวกัน ถ้าพูดถึงกระแสนะครับมันจะต้องมากับประสบการณ์ที่เกิดนะครับเกิดขึ้นมานะครับ ประสบการณ์ในที่นี้ก็มีเรื่องเล่าต่อมานะครับรวมทั้งหมดคือกระแสข้อนี้ นะครับอาจจะเป็นข้อที่เราจะระลึกถึงน้อยที่สุดแต่ขาดไม่ได้เช่นเดียวกันครับและข้อท้ายๆคือข้อเก้าครับข้อนี้นะครับจุดสำคัญเลยนะครับพี่ต้องหาแนวทางที่ดี คือร้านนะครับที่เขาจะขายให้เราแบบว่า ซื่อตรงกับเรานะครับส่งของให้เราจริงเอาของแท้ให้เรา แจ้งข้อมูลที่มันถูกต้องไม่บิดเบือนนะครับข้อนี้คือพี่ต้องหาร้านที่แท้คนแท้ให้เจอนะครับและแนวทางพวกนี้มันจะง่ายขึ้นและพี่จะได้แต่สิ่งที่ดีเข้าไปใน ชุดที่เราจะเก็บนะครับรวมถึงพอร์ตที่เราจะเก็บสะสมนะครับและสุดท้ายนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับเราต้องมาจากพื้นฐานด้วยความศรัทธา นะครับไม่ตามกระแสนะครับเราต้องมีความรู้ ความเข้าใจความศรัทธา จะเท่ากับการลงทุนแบบมีอนาคตครับ ยังไงขอให้พี่ๆเช่าหาเก็บสะสมอย่างมีความสุขครับสวัสดีครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับสวัสดีครับ